แบบซุปเปอร์แมนไหม
ตายแล้วบ่
ตายสี่ตัวซุปเปอร์แมน
ไม่เว้ย เก่าเกินไป
เออเรียกไปแม่
โอ้รู้เลย
เขาไปหามันไปเลยดิ
รู้เลย
เกม ไอ้เว้ยมันเกม
เกมนี้กูอ่ะ เกมนี้กู มึงคิดอยู่ที่ว่ามันมาครับ แม่งจัง
มามันสูงมาเล่นกลางแล้วมันจังไง
ให้บักซุปเปอร์แมนไปตายก่อนเลยนะ
อันตีกูยังมันอันตีกูยังเสียเลยแม่ ไปนั่งรองน้ำอยู่ไหม
โอ้ยเห็นที่กับว่า
เฮ้ยกูนั่งตีป้อมเขาอยู่ด้วยนี่
อันนี้กูเปิดอันตีในป่ามันเปิดยาก มันตียากป่ะ
เฮ้ยเฮ้ยป้อมแตกแล้วครั้งนึง
อะไรก็ไปเป็ด
มาดันเข้าไปในซัว
เห็นกูว่าดันก็อยากดันน้ำกู
เปิด
เอาเรียกว่าเป็ด
เซลฟี่มึงรามึงคัก
กูว่ามึงเป็ดมึงตายเออลูกเหี้ยเป็นบ้ามึงตายมึงตายอีทาลามึงตาย
ดัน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 
โอ้โหเอามาเป็นเป็ดมาเป็นเป็ดเป็ดเป็ดมาเป็นเป็ดเป็ดเป็ดเขาตีหัวมาแล้วเป็ด
ดูเขาไม่ได้หรอกเขาหลายกว่า
เฮ้ยป้อมเขาใกล้แตกแล้วเด้อ
เอากูตายเอากูคือตาย
เขาแม่เขาแม่กูขาได้เลยกูซิ่วได้เลย
เอาป้อมยิงกูจนตายแตกแตกป้อมแตก
โอ้ยเกี่ยวเขาจะออกมาตกใจมา
เอ้ยเฮ้ย จับมือ
ซิ่งเสียงโลกหาล้านครับ
บอกแล้วกันว่า